ครับ สวัสดีครับ สำหรับผู้ติดตามเจ้าหลงนะครับ วันนี้ทำข้าวผัดไข่ให้กินนะครับ นะฮะ เห็นไหม อ๋อ ติดคอ มันไม่เคยกินข้าวผัด วันนี้ข้าวหุงข้าวนิ่มไปนิดนึงนะฮะ แล้วก็ให้ธรรมชาติของเรานะครับ ก็จะมีน้ำ อย่ารีบกิน อย่ารีบกิน อย่ารีบกินนะครับ มีน้ำ มีเนี่ย เห็นไหมครับ ก็จะมองว่าถ่ายอะไร หนูกำลังกินข้าวอยู่ครับ เราก็เลี้ยงแบบบ้านๆนะครับ ไม่ต้องให้เขาอยู่ที่หรูที่หรานะเขานี่ สถานที่นอนเขาก็นอนตรงนี้ครับ เราก็สละที่นอนปิกนิกของน้องกาย น้องกายคนที่เอาข้าวมาให้หมาเมื่อกี้นะครับ แต่ถ้าติดตามจะเห็นน้องในช่อง YouTube นะครับ จะเห็นหน้าน้องของเขานะครับ เขาขี้อายกล้อง เขาไม่อยากถ่ายกล้องนะครับ นี่ครับ นี่ปลาทู ไม่รู้ไปเอามาจากไหนไม่รู้ น่าจะไปกัดเอาแถวข้างบ้านมา ก็เป็นข้าวผัดยังกินเกือบหมดแล้ว ให้เกือบครึ่งถ้วยนะฮะ หมาน้อยมันกินไม่เยอะนะครับ ธรรมชาติของเขาเห็นไหม นี่พุงเขาจะยุบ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 นะครับ ธรรมชาติของเขา กินให้หมดนะ กินให้หมดนะ เดี๋ยวหมาตัวโตมาแย่งกินหมดนะครับ แล้วจะมีหมาตัวหนึ่งที่หมาล้างงานที่ในช่องของเขาที่ติดตามเข้ามา ก็ถ่ายลงยอดวิวเยอะนะครับ ขอบคุณสำหรับ 2,000 ดูเมื่อคืนนี้ 2,301 คนนะครับ 301 กับไอ้คลิปหนึ่งนะครับ 38,000 กว่าวิว ขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่ติดตามกันนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตาม ผู้กด Subscribe นะครับ สุดยอดนะครับ คลิปของเราก็ไม่มีสร้างเรตติ้งสร้างอะไรนะครับ ก็ถ้าชอบก็กดติดตามกด Subscribe ช่องบันเทิง channel โดยอุเทน ภักดีใส ศิลปินช้างเผือกของเราด้วยนะครับ ครับ ถ้าเขาอิ่มแล้วเขาก็จะไม่กวนเราแล้ว เขาก็จะเล่นของเขา หนูอิ่มแล้วนะ อิ่มแล้วเสียดาย เห็นไหม เขาอิ่มแล้ว เมื่อเช้าเนี่ยผมมาหุงข้าว เขาก็มากุ้ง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 นะครับ เขาหิวข้าว เราก็ยังไม่ได้กินเลย ธรรมชาติของสัตว์นะครับ เขาก็หิวเหมือนเรานะครับ อย่าไปทำร้ายเขา อย่าไปปล่อยเขาทิ้งนะครับ ถ้าเลี้ยงเขาก็เลี้ยงให้ตลอดนะครับ เลี้ยงให้เขาตลอด ให้เขาแก่เฒ่านะครับ เหมือนเรา เราต้องแก่เฒ่าเหมือนกันนะครับ หนูอิ่มแล้ว แต่อะไร คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้ากันแล้วกันเนาะ ถ้าชอบเจ้าหลงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนก็ดีครับ เพื่อจะเจอคลิปใหม่ๆนะครับ ในช่องผมก็จะมีหลากหลายนะครับ จะมีบันเทิงบ้าง สนุกเฮฮาปาร์ตี้ มีเพลงบ้างนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีน้องหมาอย่างเดียวนะครับ คลิปของผม ผมเป็นช่องบันเทิง channel หลากหลายนะครับ ไม่เจาะจงอะไรนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ